What's up, fuckers?
โอเค เปิดตัวหน่อย ก็ขอสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับ เราอยู่ในเกม Roblox เดี๋ยวกูปรับกราฟิกต่ำแม่งไอ้เหี้ยแม่งตอนนี้เราอยู่ในเกม blox fruits นะครับ แล้วก็นั่นเรือใครไม่รู้เดี๋ยวพวกเราจะไปถล่มเรือนั้นกันนะครับ โอ้กูว่ายน้ำได้ โอ้เฮ้ยเชี่ย
Have a great time.
เอ้าไอ้สัส
เปลี่ยนผลทุกๆ50เวล
คอนเทนต์นี้
ใช้เรือบักหาเนี่ยแหละ เออยิงแหละ
จะมีเจ้าทะเลไงเช็คก่อนไอ้เหี้ย
ผลหนาม
ผลหนาม อันนี้ผลหนามเหรอ
เออ
หน้าตาแม่งเปลี่ยนไปไอ้เหี้ยกูนึกว่าแม่งโปเกมอนทำไมกูยังแหลกอยู่เหรอวะไอ้เหี้ยแม่งเชี่ยมันไม่รับ
เป็นได้แค่
quest ทั้งต่อยหน้าแม่งเลยสปันไม่คิดจะฟาร์มแล้วงั้น
ไงเราค่อยไปฟาร์มทีหลังก็ได้นะ
เฮ้ยกูไปเกาะต่อไปได้แล้วเรือไอ้เหี้ยนั่นอยู่ไหน
เรือมันอยู่กลางน้ำ
แล้วกูก็ต้องตามไปไอ้เหี้ยกูมีผลแล้วกลับดีกว่าเรือฟรียีสปอร์ต
นี่เอาเรือ300มาให้แล้วตามมา
เฮ้ยเชี่ยเกิดเหี้ยอะไรขึ้นเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันเบิกเรือกลับไอ้นั่งเรือเลยเดี๋ยวล่ะครับเอง
ไอสัตว์มันไม่ซูมให้เหี้ยแม่ง เฮ้ยเหี้ย
ชาตินี้มันจะถึงให้กูปะเนี่ย
ดูดิเพิ่งผ่านเกาะที่เป็นเมืองเองเหี้ยกูลงไปซื้อลูกชิ้นปลาทอดแม่งเลยฮะ
อะไรขาวๆข้างหน้าวะ
คนจมน้ำตายหรือเปล่าวะไปซ้ำมันกัน
เอาเรือเรือนี้บินได้
วัดเตอร์กูบินไม่เป็น
มานี่เดี๋ยวบินให้ดู
ไม่เห็นเลยบินได้เลยเหี้ย
เออเนาะทำไมมันไม่บิน
กลับไปก่อนนั้นก่อนไอ้เหี้ย
โอ้ยสัตว์ช่างเถอะไอ้เหี้ย
ช่างเรือแม่งเหี้ยเรือกระโปง
กดปุ่มตรงนี้พอเวล200เดี๋ยวพาตีชาคุดแต่ละปุ่มหนึ่งแล้วก็มาเอาปุ่มนี้
ไอ้เหี้ยไม่ขโมยกล่องกูยึดแม่
ปุ่มอยู่ตรงนี้
กูเอากล่องก่อน
เฮ้ยกล่องดำไอ้เหี้ยกล่องดำไอ้กล่องดำตีมันเนื้อโอ้แต่กล่องดำเวลมันแม่ง270ไอ้เหี้ย เออแม่งเวล up เรื่อยๆเออได้เวลเท่าไหร่ไอ้เหี้ย21
เหี้ยพอละ กูได้เศษกระดูกควายมา36อัน
ถ้าเอิร์ธเก็บครบ50อันอะเอิร์ธไปสุ่มได้เว้ยตรงเกาะกลางมันจะมีสิทธิ์ได้เงินแล้วก็ได้ผลด้วยข้างหน้า
มาแล้วนะ
ทำ damage เยอะๆไว้ก่อน
กิงคองเกือบตายว่ะเคได้ละ
เอเวล30ยัง
25เองเอ๊ะสนใจไหมเดี๋ยวมึงวิ่งผ่านน้ำเลยเดี๋ยวกูวิ่งตาม
แต่หลาเผามิงนะละเร็วอยู่นะ
อุ้ยเฮียเฮียเฮียเอ้ยน้ำแข็งมึงฆ่ากูกูไม่เล่นนะไอ้เฮียกูเกือบตาย
ตามมันเคยทำเล่นกับหลาอยู่แต่ตามมันวิ่งช้าไง
ปันก็เลยปล่อยลงทะเลแม่งเลยแล้วก็หนีเฮ้ยกล่องดำอีกแล้ว
เก็บ
เอ้ยเฮีย
เวลาตีให้เอิร์ธไม่ได้
เฮ้ยบอสกิงคองมาจากไหนเฮ้ย
มึงทำอะไรลูกพี่กู ไอ้พวกนี้ก็แตก
มันยังไม่แตกมันเดินมาหากูเนี่ย
เรียบ
โอเคเรียบร้อยกระดูกกูมีเท่าไหร่แล้ววะเฮ้ยกูมี 70อัน
ขโมย มีอยู่70เหมือนกันเลยไปทำสุ่มกระดูก
เฮ้ยมีไอหมาตัวไหนไม่รู้มาว้าวฆ่ามันดีเลยเหี้ยอะไรวะ
มันเป็นผลหิมะไม่เอา
อย่าให้กูเห็นมึงผ่านหน้าบ้านกูนะ
คุยกับบักหำดำตรงนี้
ตุ่มของ TEP คูณ2รีบไปฟังมาเถอะเออนะเดี๋ยวกูเอาหีบทองก่อนเฮ้ยอย่า800
ได้เงินมา6,300โอ้ ควย1 2เฮ้ยเหี้ย
โดดลงเรือแล้วไอ้เหี้ย
เก็บของให้หมดไอ้เวทตีวากี้
เดี๋ยวกูตีด้วยไอ้เหี้ยถึงแม้ไม่จะไม่ถึง
คอมโบน้ำแข็ง
มันไม่เห็นเป็นไรเลย เดี๋ยวบาร์กี้ปลอมไหมเนี่ยไม่ใช่บาร์กี้จีน
เอาใช่บาร์กี้เหรอทำไมตีไม่เข้าเลยอ่ะไอ้เหี้ยมันบั๊กจริงๆบาร์กี้แม่งตายไปแล้ว
นี่กูได้เหี้ยอะไรวะเศษน็อตฟันเฟืองมาทำอะไรได้สร้างกันดั้ม
เออ
เฮ้ยเหี้ยตัวหายวะเนี่ยมันมายืนทำครัวรู้ข้างๆกูอะใส่ไหม
ฟุตอะไรไอ้เหี้ยมันมาขอผลช่างมันเถอะไอ้เหี้ยกูเปิดแม่งเลยพีถูกปิดกูก็เปิดไอ้เหี้ยเรียบร้อยตาย สับ skill ใส่กูเหี้ย add ไปแล้ว add ไปแล้ว
โอเครีบฟาร์มนะ ได้แล้วเวลต่อไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยมาตีบากี้เร็วมันฟื้นแล้วตอนแรกมันเล่นโปรไง
ไอ้เหี้ยบากี้จีนแดงไอ้เหี้ยตอนนั้นนะ
เอาเลย skill 2ใส่มันตายแล้วเหรอวะ
อ้าวกูอะตาย
เฮ้ยไปเกาะกลางกัน
เกิดอะไรขึ้น
จินเบหรือตัวเชี่ยอะไรนี่แหละเกิดไอ้มามีเด็กสโมกกำลังตีอยู่นี่มันตีจะตายแล้ว
เออกู
ตายแล้วช้าเกิน
เฮ้ยเหี้ย
นั่นมันจะฆ่าอะไร
มันก็จะฆ่ากูด้วย
อ๋อมึงจะฆ่าพี่กูเหรอ
เปิดมาเลยของกูเว้ยวันนี้กูตายเดี๋ยวกู support
ผลบุ๊กมาไงวะไอ้เหี้ยแล้วกลับเถอะ
เดี๋ยวเวลา
ตีบากี้กัน
กี่เกิดเหรอ คุยเลยสัตว์ เฮ้ยเฮียบากี้เลงกู
แข็ง ใส่ต่อเออ
เดี๋ยวกูขอปิดฉากหน่อยโย่
เดินไปเอาหมัดต่อย
ใช้ผล
ถ้าเดินไปเอาหมัดต่อยจะโคตรเท่เลย
เลขตัวหนึ่งมาแล้วมาแล้ว นี่ตัดไข่มันวิว52แล้ว52แล้วเออใช่ต้องไปเปลี่ยนผลแล้วนี่หว่า
เออไป
สุ่มได้นาทีคูณ2โอ้โหมาหาพ่อ
เฮ้ยดีดี
ดีเหี้ยอะไรกูไม่ได้ฟาร์ม
สุ่มผลไปเวลาขอตีแชงกูด
เฮ้ย
ถ้าได้ผลกระกายก็ต้องกินนะ
ไอ้ผลหาย
เอา ไม่เป็นไรเดี๋ยวอีกอันนี้เดี๋ยวมาสุ่มให้
โอ้ย ไม่ประเด็นนะเงินกูไอ้เหี้ย
จะลาก็ได้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเราจะมาต่อจนเวล100นะครับ